การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดลพบุรี งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่สอง เรื่อง ลพบุรีมหานครแห่งการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่อง ตำนานเล่าขานประเพณีพื้นบ้านลพบุรี ประเพณีกำฟ้า เป็นงานบุญพื้นบ้านอย่างหนึ่งของชาวไทยพวน ซึ่งมีอยู่หลายหมู่บ้านในเขตอำเภอเมืองลพบุรี และอำเภอบ้านหมี่ จัดขึ้นเพื่อขอพรจากเทพยดาผู้รักษาฟากฟ้า และบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล มักจะถือว่าเอาวันขึ้นสองค่ำเดือนสามเป็นวันสุกดิบ และวันขึ้นสามค่ำเดือนสามเป็นวันกำฟ้า โดยชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญใส่บาตรด้วยข้าวหลามและข้าวจี่ ตกบ่ายมีการละเล่นพื้นบ้าน เช่น มอญซ่อนผ้า ช่วงชัย หมาเบี้ย และหมากันห่าน งานเลี้ยงโต๊ะจีนลิง จัดขึ้นในวันอาทิตย์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน ณ พระปรางสามยอด ใกล้กับศาลพระกาฬ บริเวณนี้มีฝูงลิงอาศัยอยู่จำนวนมาก บรรดานักท่องเที่ยวที่มานมัสการเจ้าพ่อพระกาฬ มักจะนำอาหารและผลไม้มาเลี้ยงลิง ทำให้ลิงเชื่องและคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวมากขึ้น ในงานมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ เช่น การเลี้ยงอาหารลิง ซึ่งตกแต่งอาหารอย่างสวยงามเป็นพิเศษ การแสดง พื้นบ้าน เป็นต้น ประเพณีชัก
พระศรีอาริย์
วัดไล ถือปฏิบัติกันมาช้านาน จัดในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของทุกปี ทางวัดจะจัดให้มีการอัญเชิญ
พระศรีอาริย์
มาประดิษฐานบนแท่นตะเข้ แล้วให้ประชาชนช่วยกันชักพระไปทางทิศเหนือ เริ่มจากวัดไลไปสุดทางที่วัดท้องคุ้ง แล้วชักกลับมายังวัดไล ระหว่างทางจะมีผู้เข้าร่วมขบวนเป็นจำนวนมาก มีการหยุดขบวนในแต่ละจุด เพื่อให้ผู้ศรัทธาได้สรงน้ำและนมัสการ ตลอดระยะทางจะมีผู้ตั้งโรงทานสำหรับเลี้ยงอาหารฟรีแก่ผู้เข้าร่วมขบวนแห่นับสิบแห่ง